สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel ครับ EP นี้เป็น EP ที่100นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 21 21 นะฮะเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ เมื่อ งวดที่แล้วนะครับ มีคน เข้ามาคอมเมนต์ใน คลิปหลังเนี่ยนะฮะงวดที่แล้วเนี่ย ผมทำ คืองวด16กรกฎาคมเนี่ย ผมทำ EP ที่94 95 96นะฮะ ทำไป3อันนะครับ ก็94ก็คือปักหลัก110หน่วยนะครับ95ก็คือ2ตัวชุดนี้แหละครับ2ตัวชุดนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ แต่ถ้าว่าผมไปสังเกตว่าตั้งแต่ EP 93 เป็นต้นมาเนี่ยไม่มีคอมเมนต์เลยนะครับ ผมก็สงสัยอยู่ว่ามันเป็นอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ปรากฏว่าพอหลายวันถัดมาก็มีคนโทรเข้ามาหลายสัก10สายได้ฮะว่า ไม่ทำแล้วเหรอ นะครับเพราะไม่เห็นนะฮะ ผมก็เลยถึงบางอ้อว่าออกสงสัย สมาชิกจะมองไม่เห็นมันคงถูกปิดกั้นนะฮะปิดกั้นการมองเห็นนะฮะ แต่ YouTube เขาไม่ได้ห้ามนะครับ ขอเรียนว่านะครับ เมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับเป็นข้อบังคับของ YouTube ว่า เราต้องแจ้งให้ทราบว่า คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่18ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ ผมก็ทำมา94 95 96ตั้งแต่93มาไม่มีใครมองเห็นเพราะไม่มีคอมเมนต์ก็เลยจนกระทั่งหลายคนโทรมาถามนะครับ โทรมาถามผมว่าผมไม่ทำแล้วเหรอนะครับ หรือป่วยไปนะครับ ก็ผมก็เรียนให้ทราบว่าผมทำนะฮะแต่ถ้าว่าท่านมองไม่เห็น มันเกิดการผิดพลาดนะฮะหลานมาเล่นโทรศัพท์นะ ก็เลยทำ EP ที่97 98ไปก็ไม่มีคอมเมนต์อีกนะฮะ ก็เลยให้ลูกชายเนี่ยมาแก้ไขให้นะฮะมาแก้ไขให้เมื่อวานนี้จนกระทั่งเรียบร้อยนะครับแล้วก็ แก้ไขก็ปล่อยไปก็ทุกคนก็มองเห็นแต่ไม่ได้ดูไม่ได้ย้อนดูไป EP ที่94 95 96นะครับ ก็ คอมเมนต์มาถามว่าทำไมหายไปเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็ ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาแล้วนะครับ ก็คือท่านมองไม่เห็นผมก็เลยหยุดทำ นะฮะก็รอแก้ไขจนกระทั่งแก้ไขเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็เลยมาทำเป็น EP ที่ 97 98 99 100 นะฮะ EP นี้เป็น EP 100 นะฮะ2ตัวบน 2 ตัวบนผิดไม่เกิน 5 สูตรก็ยังมีคนต้องการอยู่นะฮะ ก็หมายความว่าในแหล่งน้ำนี้มีปลานะฮะมันจะมากหน่อยเขาบอกไม่เป็นไรเอาไปคัดเอา จนกระทั่งมีหลายคนทนไม่ไหวนะฮะว่าไม่ทำก็เลยสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สมัครสมาชิกเข้ามานี่ก็ต้อง <laughs> เสียค่าสมาชิกหน่อยเนาะ นะครับก็ช่วยนึกว่าช่วยค่าเน็ตค่ากระดาษพิมพ์ค่าเวลาก็แล้วกันนะครับขอบคุณนะครับ ก็สมาชิกนี่เป็นรายปีนะฮะมันจะสิ้นสุดใน30 ธันวานะครับ ก็เอาเข้าห้อง VIP ให้นะครับใน Facebook นะครับเป็นห้องดวงมหาลาภนะครับ อันนี้ในคลิปที่แล้วสูตร2ตัวมาไม่ครบนี้ก็ทำมา ก็ถูกมานะฮะก็ถูกก็คนก็ชอบนะครับ ก็ถึงว่ามีคนสมัครผมจะให้ดูงวดที่แล้วซึ่งผมโพสต์ไปใน EP ที่ 95 นะฮะย้อนดูได้นะครับ2ตัวบนผิดไม่เกิน5สูตรมันอยู่ในผิด2สูตรนะฮะออก750นะ ก็มี50อยู่นะฮะ งวดที่แล้วมัน66ชุดนะฮะ ส่วนมากผมก็เน้นว่ามันจะอยู่ชุด1 2 3 4เนี่ยฮะ ครับมันก็อยู่ในชุดที่2 2งวดแล้วนะ ทีนี้ในงวดนี้นะครับ งวดวันที่1กันยายนเนี่ยนะฮะ ก็ได้ดังนี้นะครับ ผมตัดเอาแค่4สูตรนะพวกนี้นะเพราะว่า ถ้าไป5สูตรนี่มันเยอะนะฮะมันเยอะเกินไปมันไปต้อง70กว่านะ ผมก็ตัดเอาแค่4สูตรเฉพาะงวดนี้นะ ถ้า60กว่านี่ก็โอเคเอาไป5สูตรนะ แต่ผมมีเลขเปรียบเทียบมาให้นะ งวดที่แล้วผมก็มีเลขเปรียบเทียบมาให้เหมือนกันนะครับ ให้ไปหาตัวชนเนาะ นะครับ ให้ไปหาตัวชน ก็อีกชุดหนึ่งก็ค่อนข้างมั่นใจนะฮะ ตัวชนก็เลยก็ถูกนะเอา2ชุดมาชนกันนะครับ เมื่อกี้ผมปริ้นไปไหนแล้วนะครับ ผมหาก่อน <laughs> ไหนเอ้ยไปไหนแล้ว ก็อีกชุดหนึ่งก็ นี่นะฮะชุดประมาณนี้นะครับ นะฮะ เอาไปหาตัวชน2สูตรนะฮะคือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้กับสูตร นี้ก็เอาตัวชนไปเล่นนะครับ วันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ก็สูตรผิดไม่เกิน5สูตรก็ได้ ผมตัดแค่52ชุดนี่ครับ จะอยู่หรือเปล่าต้องไม่เบิ้ลด้วยนะฮะเพราะว่าเลขเบิ้ลเนี่ยมันจะมี ทำให้สูตรผิดเยอะนะครับเพราะเลขเบิ้ลมันออกตัวเดียวใช่ไหม คือถ้าเบิ้ล1ก็คือ11ก็เท่าเลขตัวเดียวนะ22ถึง99นะฮะเป็นเลขตัวเดียว เพราะนั้นสูตรมันต้องผิดเยอะกว่า5สูตรแน่ๆถ้ามันออกเบิ้ลนะฮะ มันก็จะหลุดไปนะครับ อันนี้อีกชุดหนึ่งก็งวดนี้มั่นใจเหมือนกันนะฮะว่ามันจะต้องถูก เพราะนั้นวิธีทำให้น้อยลงไปท่านก็เอาชุดเนี้ย นะ เอาชุดนี้นะฮะ62ชุดเนี้ย ไปหาตัวชน ไปหาตัวชนกับ ชุด ใครที่ชอบชุดนี้นะฮะ ที่ผิดไม่เกิน5สูตรอันไหนชนกันก็วงไว้นะวงไว้แล้วก็เอาตัวชนมาเล่นนะครับ ส่วนตัวอื่นจะเล่นกันไม่กันก็แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel ก็ขอให้ทุกคนมีรายได้ตรงนี้นะฮะเราก็ไม่รู้จะไปหารายได้ตรงไหนนะนอกจากเงินช่วยเหลือของรัฐบาลนิดๆหน่อยๆนะเศษเงิน ใช้วันเดียว2วันก็หมดแล้วนะ ทุกคนก็ย่ำแย่มีเพื่อนผมโอ้โหแต่ละคนนี่ มันลำบากจริงๆฮะ อย่างเพื่อนผมอยู่คนนะฮะเคยมีบริษัทนะทำ ประดับยนต์ตอนหลังก็เลิกทำไปฮะแล้วตอนนี้มีพ่อก็ป่วยแม่ก็ป่วย ก็ไม่มีทางใช้เลยนะฮะ มีประกันสังคมก็ต้องคอยส่งเอาไว้ ตังก็ไม่ค่อยมีต้องคอยส่งไม่งั้นรักษาฟรีไม่ได้ครับประกันสังคมก็ไม่ให้เงินนะฮะไม่คืนเงินมาไม่รู้เอาไปใช้ไหนหมดแล้วครับ เอาไปลงทุนเจ๊งหมดแล้วก็ไม่รู้ เสี่ยงนะครับ ก็ลำบากนะทุกคนลำบากก็หวังจะมีรายได้ตรงนี้เท่านั้นนะฮะ ค้าขายก็ค้าขายอะไรไม่ได้เนื่องจากคนไม่มีกำลังซื้อใช่ไหม ไม่มีกำลังซื้อค้าขายอะไรก็ไม่ได้ทุกคนค้าขายเยอะเนาะค้าขายเยอะ นอกจากว่าเราก็ต้องมาเสี่ยงตรงนี้นะครับ ที่จริงผมทำนี้มันไม่เรียกว่าเสี่ยงนะเพราะมันมากตัวนะครับคนที่นิยมทางนี้ก็เยอะนะ ส่วนมากสมาชิกผมนี่เป็นข้าราชการที่เกษียณแล้วนะ ที่ยังไม่เกษียณก็มีถ้าระดับ ทหารตำรวจนะทหารเรือก็เยอะ ตำรวจก็เยอะนะฮะตำรวจขนาดนายพลที่เกษียณแล้วยัง เล่นหวย สมัครเห็นหลานได้ยินสารว่า <laughs> ปู่กูกลัวไม่กลัวตำรวจจับ <laughs> ผมก็คิดในใจปู่คงเป็นตำรวจ <laughs> ก็มันก็ทำไงได้นะครับ ชุดนี้นะฮะ ก็เอาไปเปรียบเทียบกับ ตัวไหนเหมือนกันก็วงเอาไว้นะฮะ อย่างเช่นเราดูชุดนี้มี01เราก็มาดูอันนี้มี01ไหม ถ้าไม่มีก็ข้ามไปนะฮะ ถ้ามีก็วงเอาไว้03มีไหมนะฮะก็ไปดูนะครับ แล้วตัวที่มันชนกันก็มั่นใจว่าชุด2ตัวบนผิดไม่เกิน5งวดเนี่ย มันจะถูกแล้วก็ ไอ้62ชุดนี้ก็จะถูกนะครับ2ตัวบนก็จะอยู่ในนี้ถ้าต่างคนต่างอยู่มันก็ต้องมีตัวชนใช่ไหมครับ ขอเรียนให้ทราบอีกครั้งนะครับไม่ได้หายไปไหนนะท่านไม่อ่านกันคอมเมนต์นะฮะส่วนมากคนไม่ชอบอ่านได้แต่ชอบฟังนะฮะ ผมเรียนให้ทราบว่าไม่ได้หายไปไหนแล้วก็เรียนเมื่อครู่นี้แล้วนะครับว่า <laughs> มันมองไม่เห็นท่านมองไม่เห็นนะครับผมก็เลยหยุดทำแล้วก็ให้ลูกชายมาแก้ไขเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้มีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะแนะนำเนื่องจากว่าตัวเราปริ้นออกมาเนี่ยมันตัวเล็ก ถ้าผมทำวิดีโอ ปรินเตอร์เครื่องนี้มันสีมันไม่เข้มฮะ มันมี2เครื่องอีกเครื่องก็แก้ไขไปไขมาผลัดกันแก้นะเดี๋ยวนี้เสียก็ เอาโน้นมาใช้ตอนนี้ให้ลูกชายไปนะฮะ พออันนี้เสียก็เอาไปแก้แล้วเอาโน้นมาแก้ทีก็เสียเงินนะเพราะว่ามันหมดประกันหมดแล้วนะครับ ครับก็ขอบคุณที่ เป็นสมาชิกเข้ามานะครับช่วยกันนะผมช่วยท่านท่านช่วยผม สังคมนี้ก็ต้องอยู่ด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ ตามกำลังที่มีผมอยากถูกรางวัลที่1นะผมจะได้แจกเงินนะ ผมแจกแน่ๆครับ <laughs> พอตายไปก็เอาไปไม่ได้นะ ผิดกับคนเศรษฐีรวยๆนะ <laughs> ใครที่อยู่ในรัฐบาลนี้รวยเยอะแยะนะ แล้วก็เจ้าของเซเว่นอีเลฟเว่นก็รวยแต่ ไม่บริจาคให้เรานะแต่บริจาคให้ทางอื่น <laughs> บริจาคให้ในสิ่งที่ท่านได้ประโยชน์ โอเคนะฮะ ก็อันนี้ก็คือ2ตัวบน งวดวันที่1กันยายนนะครับ ตามคำขอนะผิดไม่เกิน5สูตรคนใช้เยอะนะเนื่องจากผมก็บอกมันมากตัวเขาก็บอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปคัดเอานะครับ คัดให้ดีนะครับถ้าตัวไม่คัดก็กันไว้บ้าง แต่ขอเรียนให้ทราบว่ามันหลุดได้นะ โอเคนะครับวันนี้วันที่17นะครับ17สิงหาคมนะครับเป็นวันเสาร์ ก็เหลืออีก ไม่กี่วันนะ ก็มันออกวันที่1กันยายนใช่ไหม วันนี้ที่21นะครับขอโทษไม่ใช่วันที่7 <laughs> ไม่ได้17วันที่21นะครับ ก็ เหลืออีก10วันสิ้นเดือนนะ วันสิ้นเดือนนะเหลือ10วัน โอเคนะครับก็ไปคัดให้ดีนะครับ ก็กรุณากดติดตามด้วยนะฮะมันจะได้เตือนไปยังท่าน ทุกคนขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ